ย yes โดนแล้วครับ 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 มาแล้วครับปลาไซส์ครับ ไซส์ไหนบอกฮู้เด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อโดนแล้วครับปลาทอดน้ำมันไหลนี่มาโดนไรโก้โดนยังไงไปยังไง เอาปลานิลเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มา ตกปลายามเย็นนะครับผม มาตกมา test ทุ่นญี่ปุ่นนะครับผม ทุ่นงานญี่ปุ่น นี่ฮะญี่ปุ่นส่งนี่เลย <laughs> ส่งยาวๆครับผม40 41 42เซนนะครับ เป็นขา7เซนนะขายาว7เซนเป็นขา 1.2 มิลนะเหมาะสำหรับตก2อย่างนะ งาน balance ญี่ปุ่นเนี่ยตกลอยได้ ตก balance น้ำลึกได้นะครับ ตกบ่อได้ได้หมดทุกที่เลยครับผม เป็นงานญี่ปุ่นนะวันนี้ผมก็ ตกเป็น balance นะครับ ตั้งไว้5ข้อสีนะครับผม ตั้งไว้5ข้อสีแล้วก็เกี่ยวขนมปังชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าจะโดนพวกปลาไอ้ ยี่สกนะครับผม เนี่ยหนวดเล็กๆนะครับ <coughs> นวดนิ่มๆนะ ไม่ถือว่านิ่มมากครับ เหนียวหน่อย เพราะว่ามีปลาเล็กเยอะ ก็ตั้งไว้5ข้อแล้วก็ตก4บ้างตก3บ้างนะครับผมได้นะครับ ลองกันเลยนะครับ ปึ๊บ ว่าโอ้โหตรงเป้าหมาย ผมมาอ่อยไว้หลายวันแล้วนะอ่อยทุกวันแหละผมมาช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย ผมมาอ่อยช่วง4 โมงเย็นประมาณนี้เลย ทุกวัน อันนี้อยู่ที่3ข้อสี เช็คหน่อยว่ามัน90องศาไหมโอเค ทุ่นไม่มีอาการขยับก็แสดงว่า90องศาเป๊ะพอดี อันนี้มีอยู่3ข้อสี เอาลงไปมีอาการครับ อ้าวทำไมจอด ค่อยๆซึมเหมือนปลาเล็กว่ะ มันค่อยๆซึมลงไปแล้วก็จอดอีกที่2ข้อสี ลงไปแล้วครับ เจอปลาอะไรครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงปลาอะไรบ้างนะ <laughs> ปลาสวายใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นปลากด ปลาใจไม่ใช่ ปลากดไม่ใช่ปลากด ปลาขยงปลาประเภทนี้ถ้าตกได้เยอะๆนะมันเป็นปลาเนื้ออ่อน เอาไว้ ต้มส้มนะ ต้มส้มต้มเมืองกับเหมาะนะครับ แกงอ่อมกับเหมาะนะครับ หรือว่าจะเป็นโอ้โหหลายเมนูเลยฮะ <laughs> ทางใต้ก็แกงส้มเลยฮะ <laughs> ทางเหนือก็ต้มยำมาต้มส้มนะที่เขาว่าต้มส้มนะ ภาคใต้ก็แกงส้มนะแกงส้มหน่อไม้โอ้เหมาะนี่นะ ปล่อย หน้าตาคล้ายๆปลากด <laughs> ผมตอนแรกเห็นขึ้นมาโน่ปลากด ปลากดแก้วปลากดเหลืองสระนี้มีปลาเยอะมากมีทุกสายพันธุ์ ทุกสายพันธุ์ที่เป็นปลาที่นี่มีหมดยกเว้นปลาจีน ตั้งแต่ผมตกมาไม่เคยมีปลาจีนที่นี่ สวายปลาบึกยี่สกนวลจันทร์ กระมังตะเพียน ปลาสร้อย ปลาเทโพ ปลาค้าวนะปลาค้าวก็ไม่เคยได้นะแต่ที่นี่มีปลาค้าว พอที่ตกสวายได้ปุ๊บเนี่ยมันขาดไม่ใช่มันขาดตรงก้นอ่ะมันกัดตรงก้น เหมือนมีไซส์ ไม่ใช่ปลากระมังแน่นอนเลย ปลาอะไร โอ้ปลาตะเพียนครับผม มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ไซส์สวยตะเพียนไซส์สวย โอ้โห ตะเพียนไซส์สวยเลยอ้วนตับเลย นี่ตะเพียนโอ้โห วันนี้ตะเพียนโอ้โหตั้งแต่ตกมาตะเพียนตัวนี้หนักมากเลยนะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ โอ้โห อ้วนตับตะเพียน ตะเพียนยามแล้งมันไม่ใหญ่นะแต่มันอ้วนตับเลย <laughs> อ้วนตับเลย หางทุ่นเนี่ยมันใหญ่มากนะครับขนาด 1.7 มิลนะครับผม 1.7 นะฮะมิลนะครับผม สวยมากนะฮะมองระยะเนี่ยอันนี้คัน63 63นะ63 เคฟิตยี่ห้อเคฟิตนะ เป็นคันราคาถูกนี่นะถือว่าถูกมากเคฟิต ข้อเสียของเขาคือมันหนักแต่ข้อดีของความหนักได้จากความหนักนี่คือความหนืดแน่นถึก ทน จนเมื่อก่อนผมใช้คัน45วันหนักนะมาเจอนี่หนักกว่าอีกพอไปตก45รู้สึก45เบาไปเลย โอ้สวายสวาย ลูกสวาย ไปห้องแม่มาเนาะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับมาแล้วครับปลาไซส์ครับไซส์ไหนบอกฮู้เด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อโดนแล้วครับป้าท่อน้ำมันไหลนี่มาโดนไรโง่โดนยังไงไปยังไง เอาปลานิลเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย จอมป่านี่ได้ปลานิลเฮ้ยเจริญสุดยอดปลานิลครับปลานิล เราหาเจอแล้วครับปลานิลครับปลานิลยำแรงครับปอดก็ยังคือเด้อ ปลานิลเด้อ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับปลานิล ไม่ต้องกลัวแบบมีขาดมีปุ๊ดจะนอนตอนยังคือตรงนี้นะ เอาเลยเอาเลยมาเลยโอ้ปอดไงเต็มปาก น้ำแตกกระจาย เอาตั้งที่ผมไม่เอาวะ ยังเยอะแบบบึกโอ้โหน้ำกระจายครับโอ้โหปลาบึกกับปลาบึกเอามาใจปลานิลครับปลานิล อ้าวปลานิลโคตรพ่อโคตรแม่ไงไม่ไงก็ เวอร์ไว้เวอร์ไว้เอาให้มันเวอร์ไว้ บาเวอร์ยังเก่าเด้อไงอยู่นะไงอยู่นะไงโอ้บัตเตอร์ตั้งใส่หัวมันขอโทษขอโทษขอโทษ มาเพ่ปลานิลเก่งส้มมาแล้วเด้อ อุ้ยขอบคุณพระเจ้าปานาระบายเด้อ ดู โอ้ปลานิลยำแรงครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอด เดี๋ยวอุปกรณ์ หาอุปกรณ์ก่อน หากิ๊บก่อนกิ๊บก่อน ที่ไหนนะว้าวลืมคอ โอ้โหลงไปในคอเลยครับ เช็คสายครับเช็คสายก่อน โอ้สายช้ำเล็กน้อยเหมือนน้อยกันน้อยน้อยโอ้สายช้ำเลย ปนินเนอะอันนี้ปนินเนอะ ผมไม่พี่น้องเฮ้ยปนินเนอะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่คือปลานิลหมายธรรมชาติยำเลง เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูปลานิลก็ยังคือ แบะหน่อยแบะดูแบะอะบีบท้องตรงไหนนะบีบท้องแบะออกมาบีบท้องแบะออกมาบีบท้องแบะออกมาดู นี่ปลานิลธรรมชาติ <laughs> ยังคือ สุดยอดไหลลงไปพ่อแม่พี่น้องเลย yes สุดยอดสะใจ นั่งจะพอรับ เกือบรับแหมน้อยเดียวกูจะรับแล้วมึงเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย แหมน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยกูจะรับแล้ว โอเคตามนั้นนะครับผมบีบพร้อมขนมปังกาจะกลับแล้วครับผมจะกลับแล้วจะกลับแล้วมันค่ำแล้วนะครับ อย่าลืมอ่อยนะครับอ่อยไปหนึ่งดอกกระดมโอเคอ่อยเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยตายเหียเต้ๆนะครับอ่อยโอ้โหนะโจ๊ะจะแล้ว ตามนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่หรือว่ามะรืนมะแลนก็ว่ากันใหม่นะครับ วันนี้กลับแล้วครับผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับปลาตะเพียนปลากระมัง ปลานิลนะปลานิลอย่างเบอร์นะก็กินน้ำแรง พอเราอ่อยตอนเย็นมันก็มากินตอนเย็นนั่นแหละนะครับผมโทษท่า กลับละเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเมียโทรตามเราต้องรีบกลับ ลุงต้องรีบกลับโอ้ยโอ้ย โอ้ลุงต้องรีบกลับครับผม เดี๋ยวจะกลับแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับทุ่นตกปลาเดี๋ยวนะผมให้ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูทุ่นตกปลาลุงเลสเตชัน นี่งานญี่ปุ่นนะบอกไว้ก่อนว่า <laughs> การดีมาก อาการชัดครับผม ทุ่นญี่ปุ่นนี่มันเป็นงานทุ่นแบบว่าถ้าว่าเป็นงานแบบ อเนกประสงค์อ่ะมันเป็นงานอเนกประสงค์อ่ะอันสารพัดนึกอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงจะให้ดูทุ่น ตอนนี้ผมยังไม่ได้พ่นสีนะผมเป็นแบบงานแบบว่างานเปลือยอยู่ แต่ปกติแล้วงานญี่ปุ่นเขาชอบสีขาวเนาะผมก็ทำสีขาวให้ อยากได้สีอะไรก็บอกมาก็ทำให้ได้หมดแหละสีนะทำให้หมดผมมีสีอะไร ถ้าไม่มีก็จะไปหาซื้อมาให้นะ โอ้ยจะปิ้นจะปิ้น <coughs> เนี่ย ทุ่นญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้เป็น body 5 มิลนะ5 มิล ผมจะชอบเล็กๆหน่อย สั่งได้นะ6 มิลก็สั่งได้นะ แต่7 มิล8 มิลผมไม่ทำนะมันใหญ่ไปผมว่ามันเวอร์ไป ผมรับทำตั้งแต่5 4 5 6 5 4ประมาณนี้6 มิล5 มิล4 มิลประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะอย่างก็ประมาณนี้ มันล้นไหมนะขออนุญาตก้มแล้วกันเผื่อล้น เฟรมเนี่ย ประมาณนี้ เป็นงานหางกวง เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาหักเล่นแบบนี้นะ ที่ผมหักให้ดูเฉยๆนะ คือผลที่ผมหักให้ดูอย่างเงี้ย คือผมบอกว่ามันเหนียวแต่ถ้าหักปุ๊บมันจะเสียทรงนะ <laughs> ต้องหาวิธีดัดผมใช้วิธีการจุ่มน้ำแล้วก็น้ำร้อนนะแล้วก็ดัดเอา คืองานที่ผมทำให้เนี่ยมันเป็นงานที่ไม่เหมาะกันดัดเล่นนะ <laughs> งาน 1.7 มิลหางกรวงนะ body 5 มิล6 มิล4 5 6ทำได้นะ4 4 4ก็ยังไม่แน่ใจแต่5 6เนี่ยกำลังดี มันจะมี body 5 มิล5.5 มิลแล้วก็6 มิลเนี่ยที่ผมทำขายดอก100 บาท ซื้อตั้งแต่3 ดอกขึ้นไปมีของแถมแต่ถ้าต่ำกว่า3 ดอกผมไม่แถมแล้วกันเหนื่อยเหนื่อยโคตรพ่อโคตรแม่กว่าจะได้แต่ละดอก มันเหนื่อยมากงาน balance ญี่ปุ่นนี่ทำยากมากยากยากมากดอก100 บาทนะ3 ดอกขึ้นไปค่าส่ง40 บาท นะอย่าลืมนะจ๊ะ อ๋อพอละวันนี้ก็ได้ปลานิลแล้วนะอยู่ในกระชังละเดี๋ยวจะกลับละเพราะมันมืดเดี๋ยวต้องเก็บของแล้วก็จะออกไปอีกแล้วก็เอาปลา ไปฝาก <coughs> ลงบินอีกนะครับผม โอเคขอบคุณครับที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม มหรสพลุงเลสเตชันสวัสดีครับ ไปเก็บหัวกันไปดิเนี่ยบันเทิงกันเก็บหัวเอาเก็บของ โอ้ โอ้ เจ็บเอว balance คืองานตอก ไม่ใช่ไม้ตายไม้ตายคืองานถอน balance คืองานตอก ทุ่นญี่ปุ่นมันต้องตอกจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะถ้ามันตอก จึ๊ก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 มันใช่แล้วครับมันต้องตอกจึ๊กจึ๊ก จืดนี่นะ โป๊ะแน่นอนโอเคฟังไว้จำไว้ตามนี้ <laughs> ถอนก็ซับได้นะ <laughs> ปิด